เก็บปูใส่ด้ง 3 ทุ่มสิเข้าคอกแล้วได้บ่มื้อนี้
ไปลูกไปทางพุ่น ให้แม่มันดี มึงอย่าเฝ้าอีกอยากเสียไหน ไปเอาแม่หน้าบาน ตามมันไปหนีเลย มึงไปเอาอยู่นั่นมา ไปบาดที่นี่มึงเอาบาดนี่ มึงคือคักหลายวะ เอาบาดนี่ เอาบาดนี่ ไปเอามาบาดนี่ แล่นยาวๆหน่อยๆก็นำก้นเขาเป็นละบาด ยินเอ้ย ตายละบาดที่นี่ มาหน้ามึงมาจังไหนมึงจังสิเขายศยศยศ